ดา
พี่ดา
นอนหรือว่าตายวะเนี่ย ตายจริงวะ ตายจริงไหมไม่รู้เรื่องเลย ไม่ตื่นด้วยดู เอ้า
พี่ดา พี่ดา
ตายไปแล้ว ตายไปแล้วสภาพ มีจุแล้ว ไม่อันนี้คือไม่ได้แกล้งนะไม่สลบจริงฮะ กลางคืนไม่นอนนะครับ เดินซัดเหล้าจนหมดนะเอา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  เอา เอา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  เอา ตายแล้วตายแล้ว ตื่นไหม ตื่นไหมไม่ตื่น อืมอืม อืมไม่ตื่นวะ ใช่เอ๊ะ ไม่ตื่นวะ ตาย กินเหล้าแรงขนาดนี้ไม่ตายได้ไงดูสภาพ จะอยู่ได้กี่ปีเนี่ย ตายจริงด้วยดู ไม่ตื่นด้วยนะไม่ได้แกล้งนะเนี่ย อืม อืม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 
แปดสิบแปดปี
<laughs>